สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของชาวราศีพิจิก โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับ โดยก่อนอื่นอ่ะ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมมาจนถึงทุกวันนี้ ยังไงถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ยังไม่เคยกดติดตามกันมาก่อนเนี่ย ถ้าดูแล้วชอบก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนคนไหนก็ subscribe ไปแล้วเนี่ย ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆด้วยนะ อืม แล้วตอนนี้ช่องของผมอ่ะก็เปิดให้เพื่อนๆได้สมัครสมาชิกมาเป็นผู้สนับสนุนแบบรายเดือนกันแล้วนะครับ โดยรายได้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยสนับสนุนให้ผมนะได้มีกำลังใจในการทำคลิปได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ และสมาชิกทุกท่านนะก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าถึงคอนเทนต์ต่างๆได้ก่อนใครนะ โดยตอนนี้ผมจะมีดวงรายสัปดาห์ ลงเอาไว้ให้อ่านในแถบชุมชนนะครับก็ขอให้ทุกคนนะช่วยกันสนับสนุนแล้วก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับ อืม แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับ มาเริ่มดูกันเลย หน้าไพ่ชาวพิจิกในเดือนนี้ตัวคุณน่ะจะรู้สึกถึงความสุขสบายใจที่ดีนะ โดยอาจจะมาจากการหยิบยื่นมอบโอกาสหรือสิ่งดีๆจากผู้อื่น หรือไม่ก็เกิดจากผลการกระทำของตัวคุณเองก็ได้นะครับเนี่ย ซึ่งมันก็ทำให้เดือนนี้คุณจะมีอารมณ์ที่ดี ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เห็นถึงหนทางที่สดใส และก็มีความหวังที่ดีในหนทางชีวิตข้างหน้าของคุณด้วยนะครับเนี่ย จากที่เมื่อก่อนน่ะ ตัวคุณก็เคยต้องอดทน รอคอยกับสิ่งที่ต้องการเหล่านั้นมานานแล้วนะ แถมยังมีใครบางคนที่เขาไม่เห็นด้วย แล้วก็มีการคิดร้ายอิจฉาคุณอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ย แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาที่จะมาหยุดฉุดรั้งกับอะไรดีๆที่มันจะเข้าสู่ตัวคุณได้นะ เพราะอนาคตที่จะถึงเนี่ย คุณจะได้พบกับสิ่งที่ดี ที่คุณเองก็มีความรักใคร่และสามารถเข้ากับมันได้อย่างดีเลยนะ คุณจะรู้สึกถึง passion ความหลงใหลกับสิ่งที่มีเหล่านั้นนะ บางท่านน่ะอาจจะได้พบรัก มีความหลงใหลที่รุนแรงเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งไพ่ก็บอกว่าตัวคุณน่ะก็ไม่ควรที่จะชักช้ารีรออยู่นะ แต่ควรจะคว้าโอกาสนี้แล้วก็ลุยกับมันอย่างเต็มที่ไปเลยนะครับ ซึ่งตัวคุณและก็สิ่งแวดล้อมรอบตัวเนี่ยต่างก็มีหนทางที่ดี มีความเจริญก้าวหน้ากันทุกๆฝ่ายอยู่นะ ดังนั้นชีวิตของคุณน่ะจึงได้รับการเกื้อหนุนส่งเสริม สนับสนุนอย่างเต็มที่จากคนอื่นได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะครับเนี่ย แม้ว่าลึกๆในใจของคุณน่ะจะยังอยากรอดูสถานการณ์ไปอีกสักพักหนึ่งนะ หรือไม่ก็ยังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่แต่ไพ่สรุปก็บอกว่ามันจะมีแนวโน้มที่คุณเนี่ยจะได้เดินออกจากสิ่งเดิมๆเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นในอนาคตได้อยู่ดีนะครับ นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะ ทีนี้มาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้าง หน้าไพ่ด้านการงานเนี่ยถึงแม้ว่าที่อ่านมาตอนต้นไพ่สิบใบอ่ะจะบอกว่าจะมีเรื่องราวดีๆสู่ตัวคุณนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่อะไรที่คุณจะอยู่อย่างสบายๆเรื่อยๆชิวๆได้อ่ะ มันจะเป็นสิ่งดีๆที่มาพร้อมกับภาระความรับผิดชอบบางอย่างอ่ะให้คุณต้องทุ่มเททำกับมันนะครับบางทีนะมันอาจจะเข้ามาแบบกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว คุณก็เลยไม่ได้เตรียมใจเตรียมพร้อมกับมันไง พอถึงเวลาเนี่ยก็ต้องรีบจัดการตอบรับกับโอกาสทางการงานตรงจุดนั้นนะครับซึ่งเรื่องราวเก่าๆผลงานเก่าๆของคุณเนี่ยมันจะหวนคืนย้อนกลับมาส่งผลดีกับคุณได้ในเดือนนี้นะ หรือไม่ก็คุณอาจจะได้กลับไปทำสิ่งเก่าๆเดิมๆที่เคยเป็นมาหรือได้ทำอะไรร่วมกับเด็กๆก็ได้นะแต่ถึงแม้มันจะดูยุ่งๆอย่างที่บอกอะแต่คุณก็สามารถควบคุมจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้นะ แล้วก็มีแนวโน้มด้วยนะครับว่าในเดือนนี้คุณอาจจะต้องมีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องการงานต้องมีการแยกตัวแยกออกจากสิ่งเก่าๆเดิมๆของคุณนะบางท่านอาจจะได้เปลี่ยนแปลงงานไปสู่สิ่งใหม่ๆก็ได้นะครับเนี่ย ทีนี้เราดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็บอกให้คุณนะควรจะเปิดใจมองสิ่งต่างๆทางด้านการงานในแง่ดีเอาไว้ก่อนนะถึงแม้ว่ามันจะดูยุ่งยากหนักเหนื่อยใจของคุณนะแต่อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่ามันก็เป็นเรื่องราวดีๆกับชีวิตของคุณจริงๆนี่แหละในเรื่องการงานตรงนี้ คุณก็ควรจะตัดปัญหาหยุมหยิมอะไรที่มันจะเป็นปัญหาความไม่พร้อมต่างๆของคุณนะ คุณก็ไม่ควรเอามันมาเป็นอุปสรรคในการเดินหน้าสู่การงานที่ดีตรงนี้นะครับ มองมันในแง่ดีแล้วก็ลุยกับมันอย่างเต็มที่ไปเลยดีกว่านะ อืมทีนี้ดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างครับ หน้าไพ่ด้านการเงินเนี่ยไพ่หกไม้เท้าบอกว่าคุณน่ะจะมีสถานะทางการเงินที่ดีแล้วก็สบายตัวมากขึ้นนะ แต่ว่ามันอาจจะมาพร้อมกับกฎข้อบังคับบางอย่างที่ผูกพันตัวคุณน่ะ ซึ่งคุณก็ไม่ค่อยพอใจกับมันนะอย่างเช่นว่าคุณอาจจะต้องมีการเดินหน้าเดินทางไกล ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินตรงนี้หรือไม่ก็ต้องแยกจากออกจากสิ่งเก่าๆเดิมๆอ่ะเพื่อไปสู่การเงินที่ดีตรงนั้นนะครับเนี่ยคุณก็ยังรอดูท่าทีอยู่นะยังไม่มั่นใจว่าจะเดินหน้ากับมันดีหรือเปล่าอ่ะอืมทีนี้เราดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้มันน่าจะเป็นการแนะนำให้ตัวคุณนะควรจะมั่นใจในหนทางชีวิตทางด้านการเงินที่คุณต้องการที่แท้จริงเอาไว้นะเนี่ยเพราะคุณอาจจะมีความลังเลไม่แน่ใจบางอย่างอยู่อะลองกลับไปสำรวจถามใจตัวเองให้ดีอะว่าคุณคิดแล้วก็ต้องการอะไรนะสิ่งไหนเป็นสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆอะรวมไปถึงคิดตัดสินใจทำสิ่งต่างๆบนพื้นฐานความถูกต้องเอาไว้ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูความรักกันบ้างนะให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วหรือคนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะครับ หน้าไพ่ความรักชาวพิจิกที่มีคนรักคู่ครองหรือว่าคนที่คบหากันแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าคุณอาจจะพบเจอกับความรักใหม่ๆที่เข้ามาสู่ตัวคุณนะซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องราวความลับที่ปกปิดไม่เปิดเผยอ่ะก็อาจจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าเป็นมือที่สามเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะ ซึ่งคุณก็ไม่ค่อยรู้สึกโอเคกับมันสักเท่าไหร่หรอกต้องมาคิดมากกังวลกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะ เริ่มต้นมามันอาจจะดูดีเป็นความรักที่ดูมีความสุขแต่มันก็เป็นอะไรที่ดูชั่วครั้งชั่วคราวนะ พอท้ายที่สุดแล้วอ่ะคุณก็ต้องมาเครียดอยู่แบบตอนนี้อ่ะ เนี่ยคุณก็อยากที่จะเดินออกจากสิ่งตรงนี้ ทิ้งปัญหาต่างๆไว้เบื้องหลังแล้วก็เดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีอ่ะบางทีนะคุณก็อาจจะยังลังเลใจอ่ะไม่กล้าตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแต่ไพ่ก็มาแนะนำแล้วนะครับว่าคุณควรจะเลิกตัดไฟตั้งแต่ต้นลมทิ้งเรื่องราวแย่ๆไว้เบื้องหลังดีกว่านะแล้วก็เดินหน้าไปสู่หนทางที่มีความสุขสบายใจทางด้านความรักอ่ะ มันก็จะช่วยให้คุณสามารถได้มีความสุขกับชีวิตได้มากขึ้นนะครับ ทีนี้เราดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้เขาน่าจะมาพูดถึงเรื่องความรู้สึกของคุณน่ะ ที่มีความคิดมากลำบากใจกับการที่จะเดินทางแยกตัวออกจากความรักที่ไม่ดีตรงนี้อะครับ อ๋อตรงนี้ถ้าหากว่าความรักของคุณเนี่ยยังดีอยู่ก็โอเคไปนะแต่บางทีน่ะหากว่าคุณพลาดพลั้งไปมีความรักที่ไม่ดีที่ต้องปกปิดกันอยู่เนี่ย มันอาจจะมีเงื่อนไข หรือสิ่งผูกพันบางอย่างอะที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้แล้วคุณก็เหมือนกับถูกยกเอามาเป็นข้ออ้างอะที่จะไม่สามารถเดินออกจากความรักที่ไม่ดีตรงนี้ได้ครับ ทั้งๆที่ความจริงแล้วไพ่บอกว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันสามารถแก้ไขแล้วก็เคลียร์ปมปัญหาตรงนั้นได้อย่างง่ายดายมากเลยนะขอเพียงแค่คุณมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆอ่ะที่จะเปลี่ยนแปลงพัฒนาชีวิตความรักของคุณเนี่ยให้กลับมาเป็นสิ่งที่ดีและมีความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มุ่งมั่นจริงจังเข้าไว้อ่ะคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับ ทีนี้เราดูสถานการณ์ความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ย ดูแล้วหลายๆใบอะรวมกันอะ มันก็เตือนถึงความรักที่ไม่ดีความรักผิดๆที่มันจะเข้าสู่ชีวิตของคุณในเดือนนี้นะ แต่ถ้าหากว่าจริงๆแล้วอะความรักที่เข้ามาสู่ตัวคุณเนี่ยมันก็ดูไม่มีปัญหาอะไรอะคุณก็สามารถลุยเดินหน้ากับมันได้อย่างเต็มที่ได้เลยนะ แต่เนี่ยหน้าไพ่อาจจะมาเตือนเจ้าชะตาบางคนมากกว่า คุณอาจจะพบเจอความรักที่มันดูผิดศีลธรรมมีการต่อต้านจากสังคมคนรอบข้างหรือไม่ก็เป็นตัวคุณเองนี่แหละที่พยายามป้องกันตัวเองจากความรักแบบนี้เพราะเขาคนนั้นน่ะอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะแล้วก็เข้ามาแบบไม่เปิดเผยเป็นความรักผิดๆที่ต้องปกปิดกันอยู่อ่ะ ซึ่งคุณก็คงไม่อยากให้ชีวิตเนี่ยต้องมาพัวพันกับเรื่องราวแย่ๆแบบนี้นะครับ ทีนี้เราดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง หน้าไพ่คำแนะนำใบนี้เขาก็บอกให้ตัวคุณเนี่ยควรจะมีการเดินหน้าเข้าสังคมพบเจอกับกลุ่มคนให้มันเยอะๆเข้าไว้นะอย่างน้อยการได้อยู่ท่ามกลางสังคมคนมากมายเนี่ย มันก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ความรักที่ไม่ดีแบบนี้เกิดขึ้นมาได้ครับเหมือนกับไปเปิดโอกาสให้ได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองประมาณนี้ รวมไปถึงการที่ว่าคุณเข้าสังคมไปทำอะไรร่วมกับผู้อื่นบ่อยๆอ่ะ มันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยไม่คิดฟุ้งซ่านกับเรื่องราวความรักแล้วก็หันไปใส่ใจทุ่มเทกับเรื่องราวต่างๆในชีวิตมากกว่า และถ้าหากว่าคุณมีปัญหาความคับข้องใจไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เนี่ย การพูดคุยปรึกษาผู้อื่นเนี่ยก็น่าจะช่วยให้คุณพบเจอหนทางที่ดีทางออกที่ดีได้นะครับ ทีนี้เราไปสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านสุขภาพเนี่ยดูแล้วคุณก็แข็งแรงดีไม่น่ามีโรคภัยอะไรเข้ามาสู่ตัวคุณได้นะแต่ถ้าจะมีปัญหาเนี่ยก็คงเป็นเรื่องความคิดเครียดกังวลกับปัญหาเรื่องการงานการเงินความมั่นคงต่างๆในชีวิตมากกว่า คุณอาจจะหมกมุ่นทำสิ่งต่างๆมากเกินไปตรงจุดนี้นะเนี่ยก็ควรจะแบ่งเวลาออกไปเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนบ้างอ่ะมันก็น่าจะดีกับสุขภาพของคุณในเดือนนี้นะครับ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีพิจิกนะ พบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและต้องการ หาทางออกในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ